เคสคนไข้น้องอันอายุ 11 ปี ทรมานกับอาการหอบหืดตั้งแต่ 3 ขวบ หายใจเสียงดังวีดและหอบ ต้องทานยาพ่นยาตลอด คุณแม่หัวใจแทบสลายเมื่อความฝันของลูกน้อย คือโตขึ้นอยากเป็นหมอ แต่โรคร้ายเป็นอุปสรรคในการเรียนและการใช้ชีวิต ทำให้ฝันของเธอดูไกลออกไป เด็กน้อยจะมีโอกาสสร้างฝันของตัวเองให้เป็นจริงได้อย่างไร บูรณาการร่างกายโครงสร้างหลัก ระบบเลือด ปอด ทางเดินหายใจ กระดูก ผิวพรรณ ระบบสมอง ความจำ แก้ปัญหาเมื่อการรักษาแผนปัจจุบันเจอทางตัน ด้วยศาสตร์ผสมผสาน ประสบการณ์กว่า 20 ปีในการดูแลคนไข้ เอกลักษณ์เฉพาะนายแพทย์พงศธรคลินิก พบกับเคสคนไข้ตัวน้อยจากโคราช น้องอัน
ถามหน่อยค่ะน้องอัน ตอนนี้น้องอันมีอาการดีขึ้นยังไงบ้างคะ
ไม่เหนื่อยแล้วก็ไม่เพลียค่ะ
จากเดิมนี่คือเป็นยังไงบ้างเหนื่อยเพลียกว่านี้ใช่ไหมคะ
อืม
ใช่ค่ะ
แต่ก่อนมีโรคมีที่น้องอันมาพบกับคุณหมอเนี่ยค่ะน้องอันมีโรคอะไรหรือเปล่าคะ
อืมีโรคหืดหอบค่ะ
ค่ะมีอาการเป็นไงบ้างน้องอัน
แบบเวลาเหนื่อยอะไรอย่างนี้ก็จะแน่นหน้าอกค่ะ
จ้ะ อื
อืมแล้วตอนนี้ก็คืออาการหอบ
ม เป็นไงบ้าง
ก็พอทำแล้วก็ดีขึ้นค่ะ
ดีขึ้นคือไม่มีอาการ
ยังไม่มีอาการเนาะ
ค่ะยังไม่มีอาการ
แต่รู้สึกว่าเหนื่อยเพลียดีขึ้นนะคะ
เออ ทานไปแล้วกี่ครั้งคะ
สองค่ะ
ครั้งนี้ครั้งที่สองเนาะ
ค่ะ
ค่ะ
ค่ะ แล้วนอนหลับเป็นไงบ้าง
นอนหลับก็ปกติค่ะ
จ้า
ค่ะ โอเคเนาะ
จ้าแล้วมาดูต่อนะว่าทำครบเขาแล้วจะดีขึ้นยังไงบ้างเนาะ
เดี๋ยว
ค่ะ
ค่ะจ้า
ขอบคุณค่ะ
สอบถามคุณแม่หน่อยค่ะคุณแม่ดีใจไหมคะที่น้องสุขภาพดีขึ้น
ก็ดีใจค่ะ รู้สึกแข็งแรงขึ้น แล้วก็ ทำ activity ต่างๆ ได้ไม่เหนื่อยอะค่ะ
ค่ะ
ครั้งนี้หนเดียวเลยนะเพิ่งทำไปหนเดียวนะ
ใช่ค่ะ ก็เห็น
วันนี้วันที่สอง
ผลหลังจากที่ทำไปเลย
อืมโอเค
โอเคครับ
ไปเดินห้างยังไงนะ
ไปเดินห้างปกติจะเดินไม่ถึงชั่วโมงก็จะเหนื่อยอะค่ะ นี่พาเดินเกือบครึ่งวันนะคะ แต่ว่าว่ายน้ำได้เป็นชั่วโมงไม่เหนื่อย
โอ้โห ปกติว่ายยังไงฮะว่าย
ว่ายแป๊บเดียวก็เหนื่อยแล้วค่ะ ไม่ถึง 20 นาทีอะไรเงี้ยค่ะ
เลอตอน
ถ้าว่ายจริงๆแบบเรียนว่ายน้ำอะค่ะ อันนี้เดินห้างได้ประมาณเกินครึ่งวันนะคะปกติประมาณชั่วโมงนึงเขาจะเริ่มหน้าซีดเริ่มเหนื่อยเริ่มนั่งกับพื้นอะไรเงี้ย
อืม ครึ่งวัน อืม อืม ตอนนี้ว่ายน้ำได้กี่นาทีครับประมาณ
ตอนนี้ล่าสุดนี้ว่ายได้ชั่วโมงหนึ่งอะค่ะไปเรียนมา
โอ้โห ดีใจมากเลยโอเค
สัมภาษณ์นิดนึงค่ะน้องอัง หลังจากที่ทำคอร์สสุขภาพไปเป็นไงบ้างวันนี้
อืม
อาการเหนื่อยหอบมีไหมคะ
ไม่มีค่ะ
ตอนนี้ยังไม่มีเนาะอาการเหนื่อยหอบ เรื่องเพลียเรื่องอะไรดีขึ้นไหมรู้สึก
ดีขึ้นค่ะ
ดีขึ้นรู้สึกเหนื่อยไหมคะ ตอนนี้เหนื่อยเพลียมียังมีไหม
ไม่มีค่ะ
ไม่มีแล้ว
ไม่มีแล้วเนาะนอนหลับเป็นไงบ้าง
นอนหลับสบายค่ะ
สบายเลยใช่ไหม
ค่ะ ตอนนี้ได้ออกกำลังกายไหมคะ
เมื่อวานก็ออกค่ะแล้ววันอื่นก็ออกอยู่ค่ะ
อืมแล้วออกกำลังกายแล้วออกได้นานไหม
อืม ก็ประมาณ30 นาทีบางวันก็1 ชั่วโมงค่ะ
อื
อ๋อเมื่อก่อนนี้ออกกำลังกายได้นานขนาดนี้ไหมคะน้องอัง
ม
ก็แค่20 นาทีอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อก็คือ
บางวันก็ไม่ได้ออกค่ะ
อ๋อ แต่ตอนนี้รู้สึกไม่เหนื่อยไม่เพลียเนาะ
อืม
รู้สึกว่าออกกำลังกายได้นานนะคะ นอนหลับปกติไหม
ปกติค่ะ
รู้สึกผิวพรรณเป็นไงบ้าง
ผิวพรรณ
<laughs>
ผิวพรรณขาวกว่าน้องค่ะ
อ๋อ ตอนนี้รู้สึก
ขาวกว่าน้องแล้วเนาะ
ผิวขาวกว่าน้องแล้วเนาะ
แต่ก่อนผิวเป็นไง
ดำค่ะ
ดำเหมือนน้องเหรอคะ
ดำ
<laughs> ไหนดูแขนนิดนึงเป็นไงบ้าง
โชว์แขนให้หน่อยโชว์แขนให้ดูหน่อยโอเคค่ะ
วันนี้สดชื่นนะคะ สดชื่นไหม
สดชื่นค่ะ
โอเค เดี๋ยวเรามาดูเนาะหลังจากทำครบคอร์สว่าเป็นไงบ้าง ขอบคุณค่ะ อาการเป็นยังไงบ้าง เปลี่ยนแปลงไงบ้างคะ
ไม่ค่อยหอบแล้วก็ดีขึ้นค่ะ
ก็คืออาการหอบตอนนี้ยังเป็นอยู่ไหม
ยังไม่เป็นค่ะ
ยังไม่เป็นเนาะ ปกติเป็นบ่อยไหมคะ
อืม
หอบหืดไหมคะ
ก็เป็นบ่อยค่ะ
อื
เป็น
ม
เยอะขนาดไหนก่อนมาหาหมอเนี่ย
อืม
เล่าอาการให้ฟังหน่อยค่ะ
เล่าการให้ฟังจำได้ปะจำไม่ได้แล้วเนาะ
ก็เว
เดินขึ้นบันได
ขึ้นบันไดเป็นไงขึ้นบันได
เดินขึ้นบันได
ลาขึ้นบันไดก็จะเหนื่อยค่ะ
เหนื่อย
เหนื่อย
โอ
เวลาเข้า
้
เวลาเจอฝุ่นอะไรอย่างงี้ก็จะเหมือนแน่นหน้าอกอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
แน่น
ค่ะ
อื
หน้าอก
ม
แล้วหายใจเป็นไงบ้างคะ
โอ้
หายใจ หายใจก็ ลำบากค่ะ
อืม
ลำบากแล้ว
มันวีดไหมมันวีดออกมาไหม
มีเสียงตอนที่
ถ้าเกิดเป็น
มี
หายใจไหม
เยอะๆเป็นวีชัดเลยค่ะ
ถ้าเกิด
มีวีดชัดเลยออกมา
ค่ะ
มันเหนื่อยมากก็
ให้เห็นเลยไม่ต้องใช้สเต็ป
ใช่ฟังได้มองหน้าก็รู้
จะดัง ก็จะดังค่ะ
โอ
น้อง้เขายังได้ยินเลยค่ะน้องเขา
น้องเขาได้ยินนะฮะกล้องเห็นไหมเห็นไหมคุณน้องไหม
ค่ะ
ได้ยินถึงข้างนอกเลยไม่ต้องเอาหูฟังเลย
ได้ยินเสียงหอบใช่ค่ะ ไม่ต้องค่ะ
โอ้เป็นเยอะเลย
ใช่ค่ะ
ทนมากี่ปีแล้วฮะ
ตั้งแต่เอ๊ะเป็นเยอะๆประมาณ3-4 ปีเนี่ยค่ะ
เป็นเยอะๆเนี่ย 3-4 ปีนะแสดงว่าเป็นก่อนหน้านั้นเป็นมา
เป็นเยอะๆค่ะเป็นช่วงเป็นหวัดอะไรเงี้ยค่ะแต่ตอนหลังนี่ไม่เป็นหวัดก็เป็น
ตลอด เป็นหวัด โอ้โห
แพ้ขนสุนัขแวะเล่นกับสุนัขกว่าอะไรเงี้ยค่ะก็จะเป็นตอนนี้
อืม อืม
แล้วก็หน้าร้อนปกติจะไม่เป็นมีครั้งเนี้ยค่ะที่ก่อนมาเนี่ยหน้าร้อนจะเป็นด้วย
อืม อืมอืมอืมหน้าร้อนก็เป็นด้วยหน้าหนาวก็เป็น
ค่ะเมื่อก่อนเฉพาะหน้าหนาวแต่ตอนหลังเนี่ยหน้าร้อนเดือนเนี่ยค่ะครั้งเนี้ยค่ะปีนี้ล่าสุดที่เป็นหน้าร้อนช่วงก่อน้เมษาแป๊บนึง
หน้าฝนก็เป็น ทุกหน้าเลย โอ แล้วก่อนหน้านี้รักษายังไงอยู่ครับ
รักษากับหมอโรคภูมิแพ้ที่
ภูมิแพ้ที่โรงพยาบาล
โรงพยาบาลค่ะแล้วก็เคยไปรักษาที่ ใช้พวกกลุ่มเดียวกันนะคะพวกสเตียรอยด์พ่น
สเตียรอยด์พ่นนะฮะ ถ้าจัดเป็นเกรดมันมีเป็นเกรดถูกไหมถือว่าหนักที่สุดไหม
ก็เกือบอะค่ะพอเดินขึ้นบันไดบ้านแค่จากชั้นล่างขึ้นไปชั้นสองก็ต้องหยุดพักหอบอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อเหรอฮะ หยุดพัก
หลังๆนะคะใช่
โอ้ทีนี้เห็นวิ่งขึ้นมาเลย วิ่งขึ้นมานี่กี่ชั้นเนี่ยสามชั้น
สามชั้น
สามชั้น
สามชั้นเป็นไงบ้างให้น้องน้องเขาพูดนิดนึง
ค่ะ
เหนื่อยไหม
เป็นไงบ้าง เหนื่อยไหม
ไม่ค่อยเหนื่อยค่ะ
ไม่ค่อยเหนื่อย
ไม่เหนื่อยนะอืมสบายแล้ว
แล้วออกกำลังกายตอนนี้ออกได้ไหมคะ
ออกได้ค่ะ
เมื่อก่อนนี้เป็นไงบ้างออกกำลังกายทุกวันไหมหรือว่าเหนื่อยพัก
ก็บางก็ออกไม่ได้นานค่ะ
อืม
เพราะว่าเหนื่อยค่ะ
อื
อืมแล้วตอนนี้
มแต่ตอนนี้เป็นไงบ้างคะออกกำลังกาย
ก็ออกได้นานขึ้นค่ะ
ได้นานขึ้นกี่นาทีคะ
นานขึ้น
ประมาณ บางครั้งก็ชั่วโมงบางครั้งก็30 นาทีค่ะ
อื
อื
อืม
ม
มทำ
คุยคุยหน่อยไปไหนมาไปเที่ยวไหนมา
สงกรานต์ไปเที่ยวไหนมาคะ
คุยหน่อยคุยหน่อย ไปเที่ยวไหนมา
ไปเที่ยวทะเลที่หัวหินค่ะ
หัวหินแล้วเป็นไงไปว่ายน้ำเป็นไง
แล้วเป็นยังไง
ไปว่ายน้ำ
กลางวัน
ตอน ประมาณกลางวันนะคะ
ค่ะ
อ่าเป็นไงบ้าง
อืมแดดร้อนๆเลยเนาะ
เหนื่อยไหม เหนื่อยไหม
อืมไม่ค่อยเหนื่อยค่ะ
อืม
ไม่ค่อย
อืม
ค่ะ
เหนื่อยนะ
ไม่ได้ใช้ยาพ่นค่ะ
ไม่พ่นเลยมีไหมมีไหม
ไม่ได้เอาไปเลยค่ะปกติจะต้องเอาเครื่องพ่นไปด้วย
อื
ต้องแบก
อืม
ม
เครื่องพ่นไปเลย
ใช้เครื่องพ่นแบบ
ค่ะ
nebulizer อันใหญ่ๆอะค่ะ
นีบูไลเซอร์ที่ใช้ในโรงพยาบาล
ใช่ใช่
โอ้ต้องแบกไปเลยเหรอ
ใช่ค่ะ
โอ้แล้วคราวนี้เป็นไง
ไม่ได้เอาไปเลย
มั่นใจเลย ไม่มี spare ไม่เตรียม
อาการ ไม่มีอาการเลยใช่ไหมคะ
ไม่ได้ ไม่ได้เอาไปแล้วก็เล่นน้ำได้ทั้งวันเล่นสระว่ายน้ำที่โรงแรมเสร็จก็ลงเล่นน้ำทะเลอะไรอย่างเงี้ยค่ะทั้งสรุปก็คือทั้งวันอะต่อกันประมาณ3
โอ้
วัน
อื
โอ้ 3 วัน
ม
สุดยอดอืม
น้องอันเป็นไงมั่งคะดีใจไหม
ดีใจไหม
ดีใจค่ะ
คิดว่าชีวิตนี้จะมีวันนี้ไหม คิดไว้อะที่คิดไว้อะ คิดไหม
อืมคิดอยู่ค่ะ
คิดอยู่มีความหวังอยู่ใช่ไหมเพราะหอบแล้วทรมานใช่ไหม
ใช่
ทรมานทำอะไรก็ไม่ได้นะ
ใช่
คุณแม่คิดไหมจะมีวันนี้
ก็ตอนแรกไม่ได้เตรียมใจไว้
ไม่ได้เตรียมใจ
กะว่าตอนโตอะกลัวจะเป็นเพราะเขาอยากเรียนหมอกลัวเรียนไม่ได้อะค่ะเพราะว่าถ้าหอบตอนแรกก็
ใช่ไหม ทรมานนะ
แต่ไม่รู้จะทำยังไงเพราะไปทั้งศิริราชแล้วก็ที่โรงพยาบาลก็รักษาแบบทุกอย่างแล้วอะค่ะ
อ๋อทำมาทุกอย่างแล้วนะ
<laughs> รักษาต่อเนื่องหลายที่แล้วอะค่ะ
อืม ท้ายนี้อยากบอกไหมท่านผู้ชมที่ดูอยู่ทางบ้าน
อ่ะมีผู้ชมด้วย
<laughs> อยากบอกเขาไหมว่าหอบหายจริง
<laughs>
หายไหม
ก็หายเห็นชัดเจนขึ้นนะคะเห็นแบบหมายถึงว่าดูไม่เหนื่อย แล้วก็ดูเหมือนแข็งแรงขึ้นดูชัดเจนขึ้นหลังจากเริ่มทำอะค่ะดูเปลี่ยนดูชัดเจนขึ้นนะคะ
อืม ครับ
ปกติเล่นน้ำสักพักเขาจะเริ่มเหนื่อยแล้วค่ะจะขึ้นมาอะไรอย่างเงี้ย
เหนื่อยละ เราก็ห่วงละ
ใช่ค่ะ
กลัวจะช็อกไปใช่ไหม
<laughs> เขาก็จะเริ่มแบบหน้าซีดเหมือนเหนื่อยถ้าเอาเต็นท์มาฟังก็จะเริ่มมีหอบมีอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เป็น อ่าสิ อ๋อจะตาเอาหูฟังไปด้วยเลย
อยู่มีทุกที่มี3ที่ในรถก็มี
ต้องติด ต้องติดไปเลยมีทุกที่เลย
<laughs> ค่ะในรถห้องนอนห้องนั่งเล่น
โอ้โห อ๋อเหรอ อ๋อคือเห็นท่าไม่ดีปุ๊บพ่นยาแล้ว
ค่ะก็จะฟังแล้วก็พ่นตอนหลังก็บางครั้งถ้าเป็นเยอะก็เกิดนั่งๆอยู่ก็เห็นหน้าซีดก็จะได้ยินเสียงวีดน้องเขาก็จะได้ยินก็จะบอกแม่อันหอบนะใช่ค่ะเขาจะ
อืม ไม่ไหวละ ไม่ไหวละ
เริ่มจับได้ว่าเริ่มหอบ
อืม
เอามาฟังก็จะวีดก็จะพ่นบางครั้งตอนคืนก็ต้องฉีดเด็กซ่าให้ถ้าหอบเยอะๆค่ะ
มียาอยู่ที่บ้านเลย
มีค่ะ
เตรียมไว้เลย <laughs> โอ้โห
<laughs>
เป็นห้องฉุกเฉินเคลื่อนที่
ซ่า ใช่
โอ้โห
ที่เป็นเยอะๆแบบพ่น3ครั้งไม่หายก็ฉีดให้เด็กซ่าเอง
ตามสูตรเลยนะตามโปรโตคอลเลยนะ
ใช่ค่ะ ใช่ใช่ไม่งั้นกลางคืนก็คงได้ไปบ่อยมีช่วงนึงได้ไปบ่อยอะค่ะก็เลยต้องมีเครื่องพ่นมีเด็กซ่า
ก็คือต้องเข้าห้องฉุกเฉินบ่อยอะไรอย่างเงี้ยเหรอฮะ โอ้โห อืมแล้วคุณแม่คิดว่าฝังเข็มมีจริงไหม
อะไรนะคะ
ณวันเนี้ยวันนี้วันที่เท่าไหร่ห้าแล้วนะ
ค่ะ
ครั้งที่ห้
ครั้งที่ห้า
ครั้งที่ห้า
าค่ะ
ครั้งที่ห้าจบคอร์สเนี่ยฝังเข็มมีจริงไหม
ค่ะ
ก็ตอนแรกก็คิดว่า
จริงเหรอ
ไม่เคยคิดว่าจะจริง
ไม่เคยคิดว่าจะจริงก่อนหน้านี้ใช่ไหม
<laughs> ใช่ใช่แต่พอฟังเพื่อนหมายถึงว่าหมอนกอะเล่าก็เลยแบบเห็นดูน้องเขาก็เปลี่ยนไปชัดเจนนะคะ
อ่า อ่า อ่า
ก็เลยก็เป็นทางเลือกหนึ่ง
นะฮะอืม
แต่ก็เห็นผลชัดเจนนะคะ
อืม
น้องอันเจ็บไหมคะ
ตอนทำเจ็บไหมคะลูก
เจ็บไหมคะ
ก็เจ็บนิดเดียวค่ะ
เยอะไหมเยอะไหมเทียบกับถอนฟัน
อืม
หกล้ม
ไม่ค่อยเยอะค่ะ
ค่ะ
ค่ะรู้สึกตัวเองดูดีขึ้นด้วยไหมคะ
เออผิวพรรณเป็นไงบ้างผิวพรรณ
ผิวพรรณเป็นไงบ้าง
ช่วงก่อนทะเลก็ดีขึ้น
มาถ่ายน้องเลยถ่ายน้องเลย อันนี้เพิ่งกลับจากทะเลแล้วเนี่ย
ค่ะ
เป็นไงต่างจากน้องไหมต่างไหม
ช่วงก่อนไปทะเลจะขาวกว่าน้อง
อ๋ออันนี้โดนแดดมาเนาะโดนแดดไปเที่ยวสงกรานต์มาอืม
ค่ะ 3 วัน ไม่ทา sunblock อะไรเลย
อืม โอเคเพิ่มอะไรป่ะ อืม
ก็จะดูอ้วนขึ้นนะคะ
อ้วนขึ้นนะมีน้ำมีนวล
เหมือนสมบูรณ์
ค่ะที่น้องเขา
ขึ้น
ขึ้นนะคะ
ก็จะทักญาติก็จะทักว่าอ้วนขึ้น
อืม โอเคไม่ได้พ่นยามากี่วันนะฮะ ตั้งแต่เริ่มฝังเข็มป่ะ
ไม่ได้ใช้เครื่องพ่นก็ไม่ได้ใช้เลยค่ะ
ตั้งแต่ฝังเข็มมาคือไม่ได้ใช้เลยนะ
ค่ะ
ไม่ได้พ่นยาเลย ยาหมดอายุแน่เลย <laughs> โอเค
โอเคขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
แล้วเนี่ยของ
ก็สำหรับเคสของคนไข้รายนี้นะคะ เนื่องจากหมอเนี่ยมีความรู้ทั้งทางด้านแผนปัจจุบันแล้วก็ทางแพทย์แผนจีนเนี่ย มุมมองก็จะมี2มุมมองตลอด แผนปัจจุบันเนี่ยการวินิจฉัยก็คือเป็นโรคหอบหืด ภาษาอังกฤษเรียกว่า asthma นะคะ โรคหอบหืดเนี่ยมีหลายระดับอย่างของน้องอันเนี่ยนะคะ ก็จะอยู่ในระดับปานกลางก็คือที่เรียกว่า moderate persistent asthma นะคะ อาการรุนแรงปานกลางของน้องอันเนี่ยก็คือ จะมีอาการหอบเนี่ยซึ่งเป็นเกือบทุกวันนะคะร่วมกับมีอาการหอบช่วงกลางคืนเป็นมากกว่า1ครั้งต่อสัปดาห์ แล้วอาการหอบเนี่ยมันจะส่งผลต่อการดำเนินชีวิตอย่างเช่น จะส่งผลทำให้มีปัญหาเวลาเราเดินหรือว่าออกกำลังกายนะคะ อย่างของน้องอันเนี่ยจะเวลาเดินไปได้แค่5นาทีนะคะก็อาจจะมีการหอบเหนื่อยร่วมกับการที่ออกกำลังกายได้ไม่นานนะคะ อย่างน้องเนี่ยชอบว่ายน้ำก็จะมีปัญหาไม่สามารถที่จะว่ายน้ำได้ นะคะแล้วก็อาการเป็นบ่อยเนื่องจากจะเห็นได้ว่าคุณแม่เนี่ยจะต้องคอยพกพายาตลอดเวลา ไม่ว่าจะอยู่ในรถหรือว่าอยู่ที่บ้านหรืออะไรเนี่ยจะต้องมียาพ่นพร้อมเครื่องพ่นยาไว้ตลอดเผื่อฉุกเฉินนะคะ สำหรับแพทย์แผนจีนนะคะการวินิจฉัยก็คือเป็น ความเย็นชื้นนะคะทำให้เกิดเสมหะ และมีผลทำให้ม้ามและปอดพร่องนะคะ ค่ะตามทฤษฎีการแพทย์แผนจีนนะคะ ก็อวัยวะที่สำคัญของร่างกายเนี่ยมี5อย่าง ก็คือม้ามปอดหัวใจตับและไตสำหรับของเคสเนี้ย ที่เกี่ยวข้องก็คือม้ามกับปอดนะคะ ซึ่งจะมีความเย็นในซึ่งคนไข้รายนี้เขาจะมีความเย็นในร่างกายมากนะคะความเย็นชื้น ซึ่งจะทำให้เกิดเสมหะแล้วก็ไปมีผลต่อไปกระทบกับปอดกับหัวใจความเย็นชื้นของคนไข้รายนี้เกิดได้ยังไงนะคะ ตามทฤษฎีของแพทย์จีนเนี่ย ทุกสิ่งทุกอย่างไม่ว่าจะเป็นเรื่องของกรรมพันธุ์เรื่องของสิ่งแวดล้อมและเรื่องของการปฏิบัติตัวเนี่ยมันจะมีผลทำให้เกิดโรค นะคะในภาวะที่เราสมบูรณ์แข็งแรงเนี่ยความร้อนความเย็นของร่างกายเนี่ยจะเท่ากันจะอยู่สมดุล แต่ว่าถ้าเกิดมันมีปัจจัยอะไรมาทำให้มันเสียสมดุลทำให้เกิดโรคนะคะความเย็นชื้นนั้นอาจจะเกิดจากปัจจัยทางด้านสุขภาพของเขาเองเป็นพันธุกรรมตั้งแต่กำเนิด หรือว่าจากการดำรงชีวิตอย่างเช่นการรับประทานอาหารการรับประทานของเย็นน้ำแข็งเป็นเวลานานๆนะคะ แล้วก็เรื่องของการที่อยู่ในสภาพแวดล้อมที่ชื้นแฉะนะคะซึ่งทั้ง3อย่างเนี่ยมันก็จะส่งผลทำให้ร่างกายมีความเย็นความชื้นที่มากนะคะ ทีนี้ความเย็นชื้นที่เกิดขึ้นเนี่ยมันมีผลโดยตรงกับการทำงานของ อวัยวะต่างๆโดยเฉพาะม้ามเพราะว่าม้ามเป็นอวัยวะที่ไม่ชอบความชื้นนะคะ ม้ามของแพทย์แผนจีนเนี่ยจะเกี่ยวข้องกับการย่อยการดูดซึมเพราะฉะนั้นเวลาเรามีปัญหาที่ม้ามมันก็จะเกิด ไม่สามารถที่ทำการย่อยดูดซึม พวกสารอาหารได้นะคะก็ ทำให้เกิดมีของเสียตกค้างนะคะ ซึ่งของเสียพวกนี้เราเรียกว่าเสมหะนะคะ ภาษาจีนเรียกว่าฐานนะคะหรือว่าเสมหะ ฐานเสมหะเนี่ยจะไม่ใช่เสมหะเหมือนของแผนปัจจุบันก็คือเวลาเราไม่สบายเป็นหวัดไอมีเสมหะ จะไม่ใช่นะคะก็คืออย่างที่บอกไปแล้วเสมหะของแผนจีนก็คือเกิดจากของเสียตกค้างนะคะ ซึ่งของเสียพวกนี้พอมันตกค้างมันก็จะไปอุดกั้นต่างๆ อุดกั้นทำให้ รบกวนการทำงานของอวัยวะต่างๆในร่างกาย ก็คือที่สำคัญก็คือม้ามแล้วก็ปอดนะคะก็หลังจากที่ เสมหะเนี่ยอุดกั้นทำให้ มีปัญหาทำให้มารบกวนการทำงานของอวัยวะต่างๆนะคะซึ่งของเคสน้องอันเนี่ยก็คือม้ามกับปอดซึ่งมีผลทำให้ม้ามพร่องแล้วก็ปอดพร่องนะคะ ม้ามพร่องมีอาการยังไงบ้าง ก็อย่างที่แจ้งตั้งแต่ต้นว่าม้ามพร่องม้ามเนี่ยเกี่ยวข้องกับ การย่อยการดูดซึมและม้ามก็ยังควบคุมกล้ามเนื้อนะคะ ของแพทย์แผนจีนเนี่ยม้ามจะเกี่ยวข้องกับกล้ามเนื้อด้วย เพราะฉะนั้นคนที่มีม้ามพร่องเนี่ยก็จะมีปัญหาเรื่องของ การย่อยนะคะมีเบื่ออาหารท้องอืดรู้สึกอาหารไม่ย่อยแล้วก็จะมีอาการเกี่ยวกับปวดเมื่อยกล้ามเนื้อง่ายโดยเฉพาะกล้ามเนื้อแขนขา แล้วก็ถ้าเสมหะเนี่ยอุดกั้นไปที่ศีรษะก็จะมีอาการมึนงงวิงเวียนศีรษะ ก็ของคนไข้รายนี้เนี่ยก็จะมีปัญหาด้วยเรื่องการทานอาหารไม่ค่อยได้นะคะร่างกายจะค่อนข้างผอมแห้งอ่อนเพลีย ค่ะ สำหรับอาการต่อไป ที่จะเกิดขึ้นได้ก็คือเรื่องของปอดพร่องนะคะ เพราะว่าเสมหะก็ไปอุดกั้นทำให้มีปัญหาชีพปอดพร่อง ชีพปอดก็คือลมปราณของปอดพร่องนะคะ ปอดของแพทย์แผนจีนนะคะทำเกี่ยวข้องกับการหายใจ แล้วก็ยังเกี่ยวข้องกับผิวเกี่ยวข้องกับการเปล่งเสียงเพราะฉะนั้นคนที่มีปัญหา ชีพปอดพร่องก็จะมีอาการไอหอบเรื้อรังอย่างที่น้องอันเป็นอยู่แล้วก็มีอาการ เวลาพูดจะไม่ค่อยมีแรงเสียงเบา แล้วก็มีปัญหาที่ผิวแห้งแตก จะเห็นได้ว่า นอกจากปัญหาสุขภาพแล้วเนี่ยบางคนก็ยังส่งผลถึงถ้าเกิดมันเป็นอวัยวะที่เกี่ยวข้องกับผิวพรรณเนี่ยมันก็จะมีผลต่อผิวพรรณด้วยนะคะ ค่ะสำหรับการรักษาของคนไข้รายนี้นะคะ ทางคลินิกนะคะซึ่งประกอบไปด้วยหมอ2ท่านก็คือหมอกับคุณหมอพงศธรเนี่ย เราจะรักษาแบบบูรณาการนะคะก็คือบูรณาการร่างกายโดยใช้ศาสตร์ทั้งหมด4ด้านนะคะ ก็คือศาสตร์การแพทย์แผนปัจจุบันด้านอายุรกรรม Internal Medicine นะคะอันที่2ก็คือศาสตร์ด้านการแพทย์แผนจีนฝังเข็ม แล้วก็ศาสตร์ด้านที่3ก็คือศาสตร์การชะลอวัยนะคะ anti aging นะคะ medicine ด้านที่4ก็คือศาสตร์ด้านความงามเวชศาสตร์ความงามและผิวพรรณนะคะ aesthetic medicine ซึ่ง2ศาสตร์หลังเนี่ยมาจากอเมริกา ทั้ง4องค์ความรู้เนี่ย หมอเนี่ยจะใช้เอามาบูรณาการร่างกายของคนไข้นะคะ ก็คือจะนำมาก็คือมารักษาเพื่อที่จะฟื้นฟูอวัยวะที่มีปัญหา ก็คือปอดกับม้ามนะคะ แต่ว่า คนไข้เนี่ยก็คือมีอาการหอบมาแต่ว่าหมอเนี่ยจะไม่ได้ดูเฉพาะอาการหอบอย่างเดียวเนื่องจากเราบูรณาการนอกจากอาการที่หอบหืดเนี่ย เราดูแลแล้วเนี่ยเนื่องจากเรารักษาฟื้นฟูอวัยวะภายในด้วยเนี่ยอาการอื่นๆที่เขาเป็นเนี่ยมันก็จะดีขึ้นด้วยนะคะไม่ว่าจะเป็นเรื่องของอาการเบื่ออาหารเรื่องของผิวพรรณเนี่ย มันก็จะดีขึ้นไปพร้อมๆกับ อาการหอบหืดด้วยนะคะ ค่ะแล้วข้อดีอีกอย่างหนึ่งนะคะของการบูรณาการเนี่ย ก็คือน้องอันเนี่ยใช้ยาน้อยลงมากก็คือแทบจะไม่ต้องใช้ยาพ่นอีกแล้วนะคะแล้วก็พวก ยาเม็ด ที่รักษาหอบหืดนะคะที่มีส่วนผสมของสเตียรอยด์เนี่ย น้องอันก็ไม่ได้ใช้อีกแล้วนะคะก็คือข้อดีเนี่ยทำให้ลดการใช้ยา ทำให้ลดโอกาสที่จะเกิด ผลข้างเคียงต่างๆได้อะค่ะ ค่ะ เนื่องจาก ของเราเนี่ยเป็นการบูรณาการร่างกายนะคะ ทำให้อวัยวะภายในเนี่ยดีขึ้นมาสุขภาพดีขึ้นจากข้างในทำให้อาการต่างๆเนี่ย มันดีขึ้นแล้วก็เรียกได้ว่ามีความมั่นคงทางสุขภาพ จะเห็นได้ว่าอย่างของคนไข้รายนี้นะคะเมื่อหลังจากทำการฝังเข็มร่วมกับรักษาแบบบูรณาการเนี่ยไป1ปีคุณแม่ของน้องอันเนี่ยโทรมาที่คลินิกนะคะมาแจ้งว่าน้องอันเนี่ยยังคงมีอาการ ดีเหมือนหลังจากที่ฝังเข็มไปครั้งแรกนะคะก็คือไม่มีหอบหืดเลยแล้วก็สามารถออกกำลังกายได้สามารถว่ายน้ำได้อย่างที่ต้องการเรื่องของอาหารหรืออะไรก็รับประทานได้มากขึ้นนะคะก็คือ เด็กก็สดใสร่าเริงนะคะสามารถที่จะ เรียนแล้วก็เล่นกีฬาได้สมกับวัยนะคะ ก็ปัจจุบันนี้นะคะหมอประจำเฉพาะที่นายแพทย์พงศธรคลินิกเวชกรรมนะคะ เพราะว่าเนื่องจาก คนไข้ที่เนี่ยจะแน่นมากทุกวันนะคะแล้วแต่ละเคสเนี่ยหมอเนี่ยจะให้การดูแล โดยละเอียดนะคะตั้งแต่ซักประวัติตรวจร่างกายแล้วก็ให้การรักษาซึ่งแต่ละรายเนี่ยใช้เวลานานอาจจะเป็น 1-2 ชั่วโมงนะคะ แล้วนอกจาก การรักษาแล้วเนี่ยหมอก็ยังมีจะต้องไปอัปเดตความรู้เพิ่มเติมเพื่อที่จะค้นคว้าหาความรู้ใหม่ๆเอามารักษา คนไข้นะคะ ก็เลยยังไม่สามารถที่จะไปประจำอยู่ที่อื่นได้
ขอขอบคุณน้องอันกับบทสัมภาษณ์ที่มอบไว้เพื่อเป็นทางเลือกให้คนที่มีปัญหาในโรคหอบหืดหรือปัญหาทางสุขภาพได้มีทางเลือกและรีบเข้ามาบูรณาการร่างกาย เพราะเราเชื่อว่าสุขภาพดีเป็นจุดเริ่มต้นที่ดีของทุกอย่างในชีวิต